นี่ล่ะฉากต่อไปก็สิเป็นฉากกัน
อืม
ตัวเป็นคนบ้าเดะ ต้องหน้าดำจักหน่อย
โอ้ อืมพอแล้วอ้าย
นี่ล่ะ
พอแล้วมั้งนี่ หลายแล้วดิ
เอ้า คือทาน้อยแท้ ฉากผีบ้ามันต้องดำกว่านี้เด้ มันต้องทาเบิดหน้าเลย
โอ้ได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 ้เดี๋ยวหาก่อนหั่น
เออเอา ลองเบิ่ง
โอ้ได้การ ได้ละ
อืมโอ้อ้ายอืมอืม
เออนี่ล่ะให้มันจั่งซี้ล่ะข้อยคือจั่งคนบ้าไหม
โอ้ อิหยังเนี่ยอุ้ยอ้ายเอาหยังมาทาหน้าผมนี่ฮู้บ่สิ่งแปลกปลอมมันหลายแบคทีเรียก็หลายหน้าก็สิมันนี่สิวก็สิขึ้นนะ
เอ้า มึงสิย้านหยัง นี่สบู่ AON ยับยั้งแบคทีเรียกับลดสิว มึงบ่ต้องย้านน้อง
มีแบบหน้าขาวบ่อ้าย
นี่ นี่ สบู่ AON สีแดง สูตรหน้าขาวกระจ่างใส มีส่วนผสมของอัลฟาอาร์บูติน อ้ายก็ใช้น้อง
มาข่อยมีตัวซอยแล้วเอาให้มันดำกว่านี้อ้าย
ได้
มันสิใช้ดีอีหลีบ่มันสิคือความเลาเว้าบ่สบู่อ่อนนี่ลองใช้เบิ่งกันนะ สบู่นี่ใช้ดีอีหลี มีสีแดงนำ
สบู่ยับยั้งแบคทีเรียและลดสิว ช่วยควบคุมความมัน ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดการเกิดสิว ช่วยทำให้กระชับรูขุมขน ลดการระคายเคือง ลดริ้วรอย สบู่หน้าขาวใส อัลฟาอาร์บูติน สบู่กลีเซอรีนผสมสารอัลฟาอาร์บูติน ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าเช้าเย็น